สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้นะครับ มาพ่นปุ๋ยมันนะครับ อายุ14 มื้อนะครับ เขาใส่ปุ๋ยอีหยังแน่นะครับนี่ครับ กำลังผสมนะครับ ตอนแรกนะครับ1ช้อนไปเลยนะครับนี่ให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ ทุ่งเศรษฐีนะครับ2555 1ช้อนพูนพ่อ ต่อไปครับ เขาใส่ปุ๋ยเขามาสีดปุ๋ยเขาต้องเอาปุ๋ยใส่ก่อนนะครับผงดำไปซ่อนครับผงดำนะครับ นิดเดียวใส่นิดเดียวครับ ตัวนี้อยู่ใน Shopee หรือว่า ลาซาด้านะครับ นิดเดียวนิดเดียวครับเยอะเกินไปเยอะเกินไปครับ นิดเดียว เอาแค่ปลายมัน
เอาไป
เอาเลย เอาเลย อ้าวนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำก็คือจะใส่ยูเรียน้ำนะครับแล้วก็ผมเตรียมยูเรียเม็ดมาไว้น้ำครับยูเรียน้ำนะครับ20 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับถังที่ใส่พ่นก็คือถัง20 ลิตรนะครับ โอเค เขาใส่หน่อยๆนะครับเขาใส่หน่อยๆเขาพ่นปุ๋ยมันใบมันยังอายุยังบ่หลายๆนะครับเขาก็ สมไปเท่าละหน่อย ต่อไป สังเคราะห์แสงครับ เราจะมีสังเคราะห์แสงพร้อมนะครับ
เต็ม
เขย่าก่อนครับ สังเคราะห์แสง100 ซีซีนะครับ100 ซีซีนี่ครับ นี่ครับคือสูตร บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับเขาสีดพ่นทางใบเอานะครับ ผมบ่ได้เอ็ด บ่เอาปุ๋ยใส่ขี้ดินมา5 ปีแล้วครับปลูกมันก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ ไปอยู่ หลายๆนะครับประหยัดไปหลายๆเพราะว่าเขาส่วนมากเขาเอ็ดเองครับ B1 นะครับ ตัวนี้ครับ B1 นี่คือเป็นน้ำยาเร่งรากนะครับผมเอามาเสียถอนพันมันละกะ
เท่าไหร่
แล้ว20ครับ20 ซีซีครับ B1 นะครับมันเหลือผมก็เลยมาพ่นนะครับ นั่นละ ใส่เลยครับ นี่ จากอย่างแล้ว1 2 3 3อย่างแล้วครับ3 4อย่าง5อย่างเอาน้ำขี้หมูครับ เอาน้ำขี้หมูลงก่อนครับ สารจับใบเอาใส่ที่หลัง ที่มีอยู่5 6อย่างนะครับปุ๋ยที่ฉีดมันนะครับ ใส่กะเอา1 ลิตรครับให้ดีครับจอกนะครับ กะเอา1 ลิตรนะครับ1 ลิตรครับผมเทเลยครับ อันนี้น้ำหมักขี้หมูนะครับทำเองนะครับ โอ้ยน้ำคือน้ำมันยี่ห้อเพิ่นแท้แบบนี้
เป๊ปซี่
บ่ได้โฆษณาให้เด้อ เอาใส่เลยครับเทเลย กะ1 ลิตรนะครับ
โอ้ยมีเฟียมีเฟีย
โอเคครับ เรียบร้อยทุกอย่างนะครับนี่คือ ปุ๋ยสูตรที่ผมใส่ กับมันหน่อยนะครับมันอายุ14วันนะครับเพิ่นแตกใบแตกหยังมานะครับ เพราะว่ามันพวกนี้เพิ่นสีต้องการไนโตรเจนสูงนะครับเท่ากับบำรุงใบบำรุงต้นเพิ่นไปซะก่อนนะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดที่ อยากประหยัดต้นทุนนะครับ เพิ่มผลผลิตก็คือ ต้องใส่ตัวนี้นะครับ ผสมน้ำครับเทน้ำลงเลยครับบาดนี้แล้วก็คนให้มันเข้ากันจังหน่อยครับ นี่ ฝากติดตามช่องของ แมนคนบันเทิงและการเกษตรนะครับ เดี๋ยวมีอย่างดีๆสิมาบอกกันนะครับ มีอะไรดีๆจะได้มาบอกพี่บอกน้อง เรียนรู้ไปนำกันครับ ผู้ใดมีอย่างดีๆกับเขามาคอมเมนต์เขามาอย่างได้ครับกดไลค์กดติดตามให้ผมนำแน่เพื่อเป็นกำลังแรงใจกันครับ นะถังนี้ถัง20 ลิตรนะครับ ส่วนผสมข้น ให้ข้นเข้ากันครับ ไม่ข้นเท่าเด้ครับไอ้จัดเลย ถ่ายแบบบรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับบรรยากาศ เวลาสีดก็คือสีดเนี่ยตอนสีคำนะครับ ตอนสีคำอย่าลืมนะครับพี่น้องครับสารจับใบผสมใส่น้ำอีกนิดนึงนะครับ ให้มันเพิ่นจับใบกันนะครับ ผมก็ลืมบอกไปสารจับใบผสมสุดท้ายครับจึงข้นเขา สารจับใบก็20ครับ20 ซีซี นะครับขั้นตอนสุดท้าย ซอยเพิ่นน้ำครับให้เพิ่นจับใบนะครับ ช่วงพ่นก็คือช่วงเช้ากับช่วงแลงครับ เพราะว่าอย่าง มันฮ้อน ครับอากาศบ้านเฮา มันฮ้อนครับก็เลยได้ มาพ่นช่วงเช้ากับช่วงแลงครับเช้าก็บ่เกิน4 โมงเช้านะครับ แลงกับ ตั้งแต่4 โมงแลงจนฮอด ทุ่ม2 ทุ่มก็ได้นะครับ คนส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยนะครับพี่น้อง จากนั้นก็ฝากคลิปนี้ไว้ครับคันเป็นประโยชน์กับกดไลค์กดแชร์กันไปครับมีผู้ใดมีอีหยังที่อยากแนะนำผมนำแล้วก็ จังมาบอกมากล่าวกันนะครับใต้คอมเมนต์ได้เด้อครับคอมเมนต์มาถามกันได้เด้อ สำหรับผมกับมีเท่านี้ครับแต่มันสิมีทุกระยะครับปุ๋ยแต่ละสูตรมันสิต่างกันครับมัน1 เดือนมัน2 เดือน3 เดือน 4 เดือน5 เดือนจนฮอดขุดครับ ผมจะมีสูตรต่างๆนะครับ นอกจากสูตรที่บอก ข้างต้นนี้ไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ